คู่ฟอร์เจิ้นกับคู่คอมมิงคู่ไหนเร็วกว่ากันเหรอครับ
อยากรักก็เท่านั้น แค่เธอคนที่สำคัญ ขอยื่นมือไปให้เธอเท่านั้น ที่นี้ที่เป็นของ
ไม่รู้อะคือเท่าที่อยู่ที่หอก็รู้สึกว่าคู่เราน่าจะเร็วกว่านะเพราะว่าแบบ เราอยู่ห้องเดียวกัน ก็นะก็อยู่ห้องเดียวกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดอะนะก็ตัวติดกันแต่ว่าพี่มิงกับคานิงเขาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแต่ว่า ก็มี moment บ้าง <laughs> ก็เห็นบ้างแต่ว่าแบบ คือคานิงเขาจะเป็น feel แบบว่า เป็นห่วงที่เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ส่วนพี่มิงก็จะแบบว่า เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออพูดไม่ออกพูดไม่ถูกไม่อยากพูดเยอะไม่ถามเขาก็เองนะคะเดี๋ยวมันจะดูเป็นแบบว่าเราแบบเสี่ยม มีนินี่ยังเป็นบ้างเปล่าสองคนนี้ส่วนใหญ่คือเขานอนติดกันเขาจะชอบแบบว่าแบ่งมีคือมีจะเป็น feel แบบ take care ทุกคน get ปะ แบบชาร์จแบตให้นีนี่แบบว่าแบ่งแบบที่ชาร์จนีนี่แบบตื่นมาตื่นเช้าคือจะบอกว่าทุกคนรู้ปะ มีน่ะแหกขี้ตาตื่นเช้ามาเพื่อจะทำผมให้นีนี่อะเวลาไปโรงเรียนอะหนูงงมากก็แบบเฮ้ย เพื่อนกันไม่ทำหมีเปล่า งงอะทำไมถึงต้องแบบตื่นเช้าขึ้นมาแบบเพื่อแบบทำผมให้นีนี่ หรือว่าแบบ ตื่นเช้ามาเพื่อนแบบคือแบบหนูงงอะว่าแบบ มีนแบบ เป็นคน take care คนหนึ่งอะค่ะคือหนูจะไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าโอยเพื่อนอะเนาะแบบว่าไปถามลองไปถามเขาดูแล้วกันนะคะ นั่นแหละทุกคนเออก็แบบ แต่ว่าฉันกับฟอร์จูนก็คืออยู่ด้วยกันตลอดแล้วคืองงว่าแบบ ก็สนิทกันมากๆอะค่ะใช่ตอบแบบดารา แต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ เสี่ยม คิดว่าไข่หวานชอบสีตาไหมหรอ ทุกคนยังต้องถามอีกเหรอไข่หวานชอบสีตามากไข่หวานชอบสีตามากหนูงงมากว่าแบบเฮ้ยคือคนเรามันจะแบบรักกันอะไรได้เบอร์นั้นเลยเหรอเออ งงไหม คือแบบไข่หวานอะ คือแบบชอบสีตาแบบ เฮ้ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบว่า พายเรืออะเนาะแต่ก็แบบไข่หวานชอบสีตามากใช่ใช่ พี่แตงชอบปิงปะโอ้โหทุกคนรู้ป่ะช่วงที่แบบไปโปรโมทเพลงอะเอ้ย หรือโปรโมทหนังอะน่าจะโปรโมทหนังที่ตอนนั้นหนูไปกับซีตาแล้วก็ปิงด้วยใช่ปะแล้วก็เหมือนแบบว่าซีตาเขาก็บอกหนูว่าเนี่ยพี่เจิ้นรู้หรือยังว่าซีตามีแฟนแล้วนะแล้วหนูก็แบบฮะ อะไรตลกเล่นมุกเล่นมุกอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วซีตาก็บอกก็ซีตาแอบคบกับปิงแล้วเสร็จปุ๊บหนูก็แบบฮะแล้วหนูก็เลยไปถามปิงว่าเอาปิงคบกับซีตาเหรอปิงก็บอกว่าใช่ไม่รู้หรอหนูก็แบบ อันนี้จริงเหรอ อันนี้คบกันในวงได้เหรอ งงก็ถามพี่ลีนะ <laughs> หยอก ก็แบบเออเขาบอกเขาคบกัน หนูก็โอเคโอเคถ้าน้องมีความสุขหนูก็โอเคค่ะ ใช่ จริงคือรักสามเศร้ามากคือในวงก็น่าจะมีคนชอบสิตา เยอะแหละเนาะก็เห็นแบบ สอดสิตามามิงหรือว่าสิตาปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยสิตาไข่หวาน ก็นั่นแหละค่ะก็ถามน้องดูนะคะว่าน้องจะเลือกใคร <laughs> แต่ว่าที่แน่ๆน่ะถ้าหนูดูนะหนูว่าสตปเนี่ยนะคือแบบเลียวมากทุกคนเฮ้ยหนูจะบอกเลยว่าเขาลุกกันแรงมากจริงๆแบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคือแบบชอบอยู่ด้วยกันนะหนูงงแล้วด้วยความที่หน้าเหมือนกันก็ยิ่งแบบว่าเฮ้ยใครเป็นใครเนี่ยแยกไม่ออกหันหลังนี่คือแยกไม่ออกนี่วันไหนแบบปิ๊งแต่งหน้าแบบว่าสาวๆนิดนึงนะโอ้โหเหมือนสิตามากหนูงง นี่แบบเหมือนแบบเพราะอะไรรักแท้คู่รักที่มันแบบว่าหน้าตาจะคล้ายกันอะไรเงี้ยรักแท้ ประมาณนั้น ปีโป้ทำไม ปีโป้ทำไมคะปีโป้กับน้องพิมอะนะหรือปีโป้กับปริมา งงไปหมดงงไปหมด คือแบบว่าในวงเราก็คือมีรักสามเศร้าเยอะเนาะ ยกเว้นฟอร์จูนกับแองเจิลนะคะ ไม่มีเศร้าทั้งนั้นมีแต่รักแล้วก็ happy <laughs> เฮ้ยทำไมเราถึงวนกลับมาที่เรื่องตัวเองอะ